หวานหมูครับพี่น้อง ให้หมูมันสุกก่อนนะเอาแตงกวาลงเพราะว่าเครื่อง เออ ทุกอย่างผสมไว้หมดแล้วครับพี่น้องน้ำมันหอย น้ำตาล ชูรส ซีอิ๊วขาวซอสฟ้าเขียวนะพี่น้อง ก็ใส่รสดีนิดหนึ่งครับพี่น้องผสมไว้กับแตงกวาหมดแล้ว กับถั่วลันเตาครับผสมกันครับพี่น้องถั่วลันเตาแล้วก็ใส่เห็ดผัดเปรี้ยวหวานใส่เห็ดใส่ถั่วลันเตาใส่แตงกวา ให้หมูมันสุกก่อนพี่น้อง หมูเนื้อแดงมันจะเหนียวต้องให้มันสุกๆหน่อย ครัวน้อยๆนะครับพี่น้องมาเด้อในประเทศต่างประเทศทำข้าวกันครับพี่น้อง อันนี้เป็นหมูเนื้อแดงซื้อมาแล้วให้มันว่ามันมันเปื่อยๆนะพี่น้อง ให้น้ำมันแห้งก่อน โอ้น้ำมัน โอเคคลุกคลิก พี่น้อง มาครับพี่น้องอยู่ในประเทศต่างประเทศนะคะมาทานข้าวด้วยกันค่ะผัดเปรี้ยวหวานค่ะพี่น้องมาเด้อ มาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในประเทศต่างประเทศนะคะพี่น้อง อันนี้คือผัดเปรี้ยวหวานนะครับพี่น้องเต็มชามเลย ผัดเปรี้ยวหวานหมูนะคะพี่น้องใส่ถั่วลันเตาใส่ ใส่เห็ดเห็ดญี่ปุ่นด้วยนะครับพี่น้องนี่ แล้วก็มีปีกไก่เหลือสองอันพี่น้องเสียดายมันแช่ไว้แล้วก็มาอุ่นนะคะพี่น้องทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้องอยู่ในประเทศต่างประเทศนะคะ เด้อพี่น้องแซ่บๆ แล้วถ้าไม่มีน้ำก็ไม่รู้นี่น้ำคลุกคลิก ใส่เป็นแตงกวาเนาะพี่น้องเนาะผัดแป๊บเดียว อืม แซ่บพี่น้อง มาใส่พริกหวานด้วยนะครับพี่น้องพริกหยวก เขือเทศ ปีกไก่พี่น้องเสียดายมัน ขออภัยด้วยพี่น้องใช้มือ เช็ดก่อนเดี๋ยวค่อยไปล้างเอา กินแล้วพี่น้องกินข้าวไม่หมด ไม่พริกหยวกเผ็ดก็ไม่รู้ มันพริก เผ็ดพริกไทยหรือเปล่ารู้ ใส่พริกไทยเยอะพี่น้อง ผัดเปรี้ยวหวานต้องใส่พริกไทยเยอะ จริงๆต้องมีพริกไทยเม็ดดำนะพี่นะตำตำใส่นะ จะหอมกว่านี้ เช็ดมือก่อนพี่น้องเข้าไปล้างลาพี่น้องก่อน เผ็ดหลายพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนซีพี่น้องก็จะขอลาไปก่อนแล้วนะคะฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะพี่น้องเพื่อจะได้มีกำลังใจทำ อี พี หน้าต่อไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะคะเดินทางไปไหนขอปลอดภัยอันตรายทั้งปวงนะคะพี่น้อง ทำมาค้าขายขอเจริญรุ่งเรืองนะคะพี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนค่ะพี่น้องก็มีคำเดิมๆที่ต้องอวยพรให้พี่น้องนะคะทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ